ข้อเจ็ด ตารางระยะทางที่กล่องเคลื่อนที่บนพื้นผิวลักษณะต่างๆเมื่อออกแรงผลักเท่ากันในระยะเวลาเท่ากัน พื้นผิว A กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดหนึ่ง เมตร พื้นผิว B กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดห้า เมตร พื้นผิว C กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดเจ็ด เมตร และพื้นผิว D กล่องเคลื่อนที่ได้ สาม เมตร จากข้อมูลในตาราง พื้นผิวที่ก่อให้เกิดแรงเสียดทานมากที่สุดคือข้อใด กอไก่ A ขอไข่ B คอควาย C และงองู D สมมุติว่า <coughs> เรามีพื้นผิวอยู่นะครับ มีพื้นผิวอยู่อย่างนี้ แล้วเรามีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง เราออกแรง ผลักกล่องนั้น แรงที่เราออกครับเรียกว่า force นะครับ ก็คือใช้สัญลักษณ์ F ใหญ่ พื้นผิวจะออกแรงต้านนะครับ ก็คือ F เล็ก ก็คือแรงเสียดทาน นะครับ ยิ่งแรงเสียดทานมาก ถ้าแรงเสียดทานหรือ F เล็กมากนะครับ ก็คือมีแรงต้านมาก กล่องก็ไปได้ กล่องไปได้ไม่ไกลนะครับ แต่ถ้ามีแรงต้านหรือแรงเสียดทานน้อยนะครับ กล่องจะไปได้ไกล ถ้าน้องนึกภาพไม่ออกนะครับ น้องอาจจะนึกภาพว่า มีกล่องกล่องหนึ่ง บนพื้นผิวที่มันลื่นนะครับ มีน้องน้องกำลังผลักกล่องนี้อยู่ แข่งกับเพื่อน ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง สมมุติน้องเป็นผู้ชายแข่งกับเพื่อนผู้หญิงนะครับ ถ้าเพื่อนผู้หญิงคนนี้ ออกแรงต้าน แรงที่เราผลักมากๆนะครับ เราก็จะผลักไปได้แค่นิดเดียวถูกไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาผลักออกแรงต้านเราน้อย เราก็จะผลักไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้ามาพิจารณาจากตารางนะครับ ตารางบอกว่าพื้นผิว A กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดหนึ่ง เมตร พื้นผิว B กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดห้า พื้นผิว C กล่องเคลื่อนที่ได้ สองจุดเจ็ด เมตร และพื้นผิว D กล่องเคลื่อนที่ได้ สาม เมตร โจทย์ถามว่าพื้นผิวที่ก่อให้เกิดแรงเสียดทานมากที่สุด คือข้อใด ถ้าพื้นผิวเกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าพื้นผิวเกิดแรงเสียดทานมาก แสดงว่ากล่อง ไปได้ไม่ไกล ถูกไหมครับ เหมือนเรากำลังผลักกล่องแข่งกับเพื่อนที่แข็งแรงมากๆอยู่ ดังนั้นเราต้องเลือกตัวเลือกที่ระยะทางที่กล่องเคลื่อนที่ไปได้น้อยที่สุด ซึ่งก็คือ กอไก่ เอ่อ ไม่ใช่กอไก่ครับ พื้นผิว A ถูกไหมครับ เนื่องจาก สองจุดหนึ่ง เนี่ย น้อยกว่า สองจุดห้า น้อยกว่า สองจุดเจ็ด น้อยกว่า สาม ดังนั้นพื้นผิว A ก่อแรงเสียดทานมากที่สุดนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่ครับ